ไปดูคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวกันต่อครับคุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวออกมาเพราะว่าตำรวจเตรียมจะออกหมายจับเพิ่มอีกสองรายในคดีนี้นะครับพร้อมกับเรียกพยานมาสอบเพิ่มหลังจากที่มีการให้ข้อมูลกับเอกปากน้ำครับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีการเรียกรับผลประโยชน์อธิบดีกรมการข้าวที่ล่าสุดมีผู้ต้องหาสี่รายก็คือนายศรีสุวรรณจรรยา นายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกนางสาวพิมณัฏฐาจิรพุทธิภาคหรือการ์ตูนและนายเอกลักษณ์วารีชนหรือเอกปากน้ำ โดยล่าสุดเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่าตำรวจเตรียมเรียกพยานอีกสองรายก็คือนายโอและนายก ซึ่งเป็นข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ามาสอบปากคำหลังจากที่พบว่ามีความสนิทสนมและคอยให้ข้อมูลกับนายเอกปากน้ำโดยเบื้องต้นจะเรียกคุยแบบส่วนตัวก่อนครับเพื่อดูว่าทั้งสองรายนั้นให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มากน้อยแค่ไหนในระดับใด พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยังเปิดเผยครับว่าจากแนวทางการสืบสวนทั้งสองรายอยู่ในรายชื่อพยานของตำรวจอยู่แล้วนะครับแต่จะต้องไปตรวจสอบด้วยครับว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับการตบทรัพย์ที่เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยังร่วมกับกองปราบและปอทเดินหน้าขยายผลผู้เสียหายวงอื่นๆด้วยนะครับซึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้ก็อาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสองรายครับทั้งที่เป็นคนใกล้ชิดกับผู้ต้องหาล็อตแรกนะครับหนึ่งคนแล้วส่วนอีกคนเป็นบัญชีม้าครับ